ลอกเพื่อที่จะให้เป็นของพวกเราแต่ถ้าว่า
สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยครับผม
ฝนฟ้านั้น มา
เดี๋ยวน้องจ๊อบกับแม่บัวไปทำบุญเลยครับผม
แสดงความยินดี นะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแม่บัวน้องจ๊อบไปทำบุญนะครับ
โอ
ไปบอกชื่อน้องจ๊อบไปบอก
้ใช่ปีนี้นั่นได้รับความเมตตา จากท่านนายอำเภออากาศอำนวยท่านสุทธิเมธบุญแสนกุณฑวัฒน์นะครับพร้อมกับคุณนายของท่านได้มาเป็น อะไรนะ เป็นพระเวสสันดรกับนางมัทรีนะครับนางมัทรีทีนี้ ลูกๆหลานๆเด้อที่เป็นฝ่ายบันเทิงเป็นสายบันเทิง ที่มีรถแห่นะครับที่มีรถแห่นั้น ขอความกรุณาพวกเรานั้นจะต้องเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ รั้งท้ายนะครับไปอยู่ท้ายขบวน น้องๆลูกหลานทุกคนอยากจะสนุกสนานยังไงก็เอาเต็มที่เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษหนึ่งละก็คือได้เฉลิมฉลองพัดยศในตอนเย็นมีหมอลำคณะใหญ่นะครับศิลปินภูไทย แล้วก็น้องๆที่แห่ขบวนเข้ามาพวกเราก็จะเริ่มเข้ามาไปต่อท้ายขบวน ไปต่อท้ายขบวนนะครับ ทีนี้ปีนี้ แดดไม่ร้อน ฝนตกชุ่มฉ่ำเหลือเกิน ก็จะทำให้พวกเราน้องๆได้รับความสนุกสนาน นะครับได้รับความสนุกสนานโดยเฉพาะ พี่น้องลูกหลานเรานั้นเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจ นะครับใครๆลูกหลานก็สามารถหาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองได้ จากสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน นั่นก็คือผ้าครามเพราะฉะนั้นในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม น้องๆออกเองทั้งหมด วัดไม่ได้ออกสักบาท นะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะ ก็ขอร้องในเรื่องหนึ่งก็คือความรัก ความสมัครสมานสามัคคี กินแล้วดื่มแล้วให้เพลงกัน อย่าสุดตีสู้ให้กันเด้อ ให้สนุกเต็มที่ในวันนี้เพราะว่าเป็นงานฉลองเป็นสิ่งที่เป็นเกียรติอย่างมากๆเลยนะครับ
เนี่ยครับ
ขอบคุณ คุณแม่บัวน้องจ๊อบนะครับจากบรรยากาศ100 บาทนะครับในวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้ว
ครับ ขับประกาศเลยครับผม
ก็มีโรงทานด้วยนะครับมีโรงทาน
ตามกล้วยครับ
นะครับตำกล้วยอร่อยมากเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> มา แต่ในราคาจังบวกก็สิคักกับตำกล้วยเนาะ <laughs>
เนี่ยรถจอดอยู่ตรงนี้
สุดยอดจริงๆ โอ้ FC ของตำกล้วยเหรอ พิมพานนะครับน้ำดื่ม 8 แพ็คชาไข่มุก300
มาตามกล้วยไม่ใช่ว่ามาตามส้มตำ
ขวด
<laughs> ถ้าไม่รู้ไง
คุณแม่พลชาลีเดชนะครับจากบ้านอากาศแล้วก็พี่น้อง
ฝั่งนี้
อาจจะไม่อ่านหมดอาจจะว่าตำก็เลยคิดว่าตำส้มตำ
ชาวบ้านก็แป้งคุณหาผู้ใหญ่ ลำไยไทยกามา
ใช่ตามส้มตำไง
3,910 บาท
ยังไม่หมด
เห็นไหมคนตามกล้วยอะไรเยอะนั่นนะ
คุณแม่ดวงมณีควานบ้านโพงามน้อย100 บาทพี่น้องชาวบ้านโดดมากุ้ม 1,260 บาทนะครับวัดศรีพล1,260
เยอะจริงๆเลย
บาทแล้วก็ ยังไม่นับที่ไม่เห็นชื่อ อีก 1,200 บาท
นาง
คุณปัญญากรนะครับจากอาคาร10 บาทแล้วก็
ไปถ่ายคลิปค่าแฮลงมาครับ
คุณชากาแฟสดถึงน้ำดื่ม2แพ็ค พวกกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็ คุณเสกนี่เขาเสกเกงไทย100 บาท
สวัสดีครับ อันนี้แม่ ตอนนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยน้องเจ้ากับแม่บัวทำบุญไปแล้วนะครับ กำลังจะกลับก็เลยน้องเจ้าอยากจะมาดู รูปพญาตาวนะครับ สวัสดีเด้อพญาตาวด้วยครับ เมื่อนี้แม่บัวกับน้องเจ้าผ่านไป ขอให้สุขภาพเราอยู่ดีไม่ดีอยู่แห้ง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกมือนะครับพญาตาเด้อสาธุสาธุสาธุ อันนี้กำลังจะกลับแล้ว อำเภออะไรครับคุณแม่
อำเภออากาศอำนวย ตำบลสามัคค
กันีนั่นแหละ อนกระดอน สัญญาอยู่กับก้อนทอน ตาจะหล่อนคิดถึงคนรักเดิน เจ้าบ่มาสัญญา โอเคบ๊ายบาย
แล้วไปถ่ายเอาหน้าเต่าจะได้สวย ไปถ่ายเอาข้างเต่า